สรุปข่าวเศรษฐกิจเข้าใจง่าย ในไม่กี่นาที รู้ไว้ไม่ตกข่าวค่ะ
ดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลตลาดหุ้นสหรัฐกันนะคะ ของเมื่อวานวันที่ 16 มิถุนายน คือตลาดเนี่ยฟื้นตัวกลับมาบวกได้นะคะ หลังจากที่ก่อนหน้าเหมือนจะมีเรื่องกังวลกันอยู่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมันบอกอะไรเราบ้าง แล้วมีอะไรที่นักลงทุนกำลังจับตากันเป็นพิเศษ
ครับผมคำถามก็คือ อะไรอะไรเป็นตัวจุดประกายให้ตลาดดีดกลับมาได้ขนาดนี้ครับ และมีรายละเอียดอะไรน่าสนใจในข้อมูลเศรษฐกิจ หรือว่าหุ้นรายตัวที่แบบขยับเยอะๆบ้างไหมครับ
ค่ะ คือประเด็นสำคัญเนี่ยมันเป็นเรื่องความเชื่อมโยงกันนะคะ ระหว่างสถานการณ์โลกที่ดูเหมือนจะผ่อนคลายลง โดยเฉพาะความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์นะคะ ซึ่งอันนี้มันส่งผลต่อความเชื่อมั่นนักลงทุนโดยตรงเลย บวกกับว่าทุกคนก็กำลังรอดูสัญญาณจากธนาคารกลางสหรัฐหรือ Fed ในสัปดาห์นี้ด้วยครับ อ๋อ ค่ะค่ะ น่าสนใจค่ะ งั้นเรามาแกะรายละเอียดกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มที่ภาพรวมตลาดก่อนเลย ดัชนีหลักๆ นี่เขียวสดใสเลยนะคะ S&P 500 บวก 0.9%ดาวโจนส์ก็บวก 0.8%ส่วน Nasdaq นี่นำมาเลยบวกตั้ง 1.5%ถือว่าเป็นการฟื้นตัวที่ดีเลยนะคะ จากที่ร่วงไปวันศุกร์
ใช่เลยครับ NASDAQ นี่แรงสุดเลย แรงหนุนหลักๆ เลยเนี่ย ก็มาจากข่าวที่ว่าอิหร่านเขาส่งสัญญาณว่าพร้อมจะเจรจาเรื่องนิวเคลียร์แล้ว พอเป็นแบบนั้น ความกังวลเรื่องความขัดแย้งกับอิสราเอลมันก็ลดลงไปเยอะเลยครับ พอความเสี่ยงตรงนี้มันเบาลงมันก็ส่งผลต่อๆกันไป ราคาน้ำมันดิบ WTI เนี่ยปรับตัวลง 1.7%ราคาทองคำก็อ่อนตัวตามไปด้วย บรรยากาศการลงทุนโดยรวมมันก็เลยดูผ่อนคลายขึ้นเยอะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งถ้าเราไปมองฝั่งตลาดตราสารหนี้จะเห็นว่าผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยขยับขึ้นมาหน่อย อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นการเคลื่อนไหวที่นักลงทุน มักจะปรับพอร์ต รอดูท่าที Fed ก่อนการประชุมสำคัญนะครับ
อ๋อค่ะ พอพูดถึง Fed ข้อมูลเศรษฐกิจที่เพิ่งออกมาก็มีผลเหมือนกันใช่ไหมคะ อย่างตัวเลขเงินเฟ้อ CPI เดือนพฤษภาคม เห็นว่าเพิ่มขึ้นนิดเดียวแค่ 0.1%จากเดือนก่อน หรือถ้าเทียบปีก่อนก็ 2.4%ดูทรงๆจากเดือนเมษาเลยนะคะ
ใช่ครับ ที่น่าสนใจคือเหมือนราคาน้ำมันเบนซินมันลดลง 2.6%ก็เลยช่วยดึงภาพรวมไว้แม้ว่าพวกค่าเช่าบ้านค่าอาหารจะยังขึ้นอยู่ก็ตาม
ถูกต้องค่ะ และที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ Core CPI หรือเงินเฟ้อพื้นฐานที่ไม่รวมอาหารพลังงาน อันนี้ก็เพิ่มขึ้นแค่ 0.1%เหมือนกันจากเดือนก่อน แล้วก็ 2.8%จากปีก่อน คือตัวเลขนี้มันค่อนข้างนิ่งเลยนะคะไม่ได้เปลี่ยนจากเดือนเมษาเลย ประกอบกับจำนวนคนขอรับสวัสดิการว่างงานครั้งแรก ก็ยังทรงๆอยู่ที่ประมาณ 348,000 ราย ภาพรวมตรงนี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้ตลาดต้องจับตาดูว่า Fed เขาจะตีความข้อมูลพวกนี้ยังไง นอกจากเรื่องเงินเฟ้อแล้ว เหมือนจะมีเรื่องค่าเงินดอลลาร์ด้วยใช่ไหมคะ ที่อ่อนค่าสุดในรอบหลายปีเลย เมื่อเทียบกับสกุลเงินอื่น ๆ แล้วก็มีข่าวเล็กๆ แต่ก็น่าสนใจเรื่องข้อตกลงการค้าสหรัฐจีน เหมือนจะมีการแลกเปลี่ยนเรื่องการเข้าถึงแร่หายาก กับโควต้านักศึกษาจีนเข้าเรียนในสหรัฐอะไรแบบนี้
ใช่ครับ ทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นท่ามกลางการคาดการณ์ที่เรียกว่าเกือบจะ100%แล้วล่ะครับว่า Fed จะคงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมสัปดาห์นี้ วันที่ 17-18 มิถุนายน แต่ว่าหัวใจสำคัญจริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่การตัดสินใจครั้งนี้ด้วยซ้ำแต่เป็นสัญญาณที่ Fed จะส่งออกมาเกี่ยวกับการลดดอกเบี้ยในอนาคตมากกว่า ซึ่งตลาดก็เริ่มมองไปที่เดือนกันยายนแล้วครับ ว่าอาจจะเป็นจุดเริ่มต้น ถ้าข้อมูลเศรษฐกิจยังคงชี้ไปในทิศทางที่แบบว่าชะลอตัวลงนะครับ
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูฝั่งหุ้นรายตัวกันบ้างดีกว่า มีตัวที่โดดเด่นมาก ๆ เลยอย่าง Estée Lauder หรือ EL นะคะ พุ่งไปเกือบ 11%เลย อันนี้เหมือนจะเป็นข่าวการจากไปของคุณเลโอนาร์ด ลอเดอร์ อดีต CEO คนสำคัญ
ครับผม
อีกตัวก็ AMD ที่บวกแรง 8.8%อันนี้น่าจะมาจากงาน Advancing AI ที่จัดไป แล้วนักวิเคราะห์ชอบใจ ปรับราคาเป้าหมายขึ้นกันใหญ่
ใช่ครับ กรณี AMD นี่สะท้อนความคาดหวังสูงในกลุ่ม AI จริง ๆ เลย ส่วน Estée Lauder นี่ก็เป็นเรื่องของ sentiment นะครับ และก็อาจจะมีการเก็งกำไรเรื่องทิศทางบริษัทในอนาคตด้วย แต่ในทางกลับกันเนี่ย เราก็จะเห็นหุ้นกลุ่มAerospace and Defense อย่าง Lockheed Martin นี่ลบไป 4% Northrop Grumman ก็ลบ 3.7%ปรับตัวลงสวนทางเลย อันนี้เป็นการกลับทิศที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยขึ้นมาแรงเพราะความตึงเครียดเรื่องอิสราเอลอิหร่าน พอสถานการณ์มันคลี่คลายลง หุ้นกลุ่มนี้ก็เลยถูกเทขายทำกำไรออกมาครับ
อ๋อ เข้าใจได้ค่ะ ส่วนหุ้นที่ปรับตัวลงอื่นๆ ก็มีอย่าง Charter Communications CHTR ลบไป 3.5%อันนี้มีข่าวเรื่องบริการอินเทอร์เน็ตล่มในบางพื้นที่ แล้วก็ Moderna mRNA ก็ลง 2.5%เพราะนักวิเคราะห์เหมือนจะกังวลเรื่องยอดฉีดวัคซีน RSV หรือไวรัสทางเดินหายใจที่อาจจะต่ำกว่าที่คาดในสหรัฐ
ครับผม
งั้นโดยสรุปแล้วภาพรวมตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อวานก็คือ การฟื้นตัวที่ได้แรงหนุนจากความกังวลเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ที่มันลดลงไป แต่ในขณะเดียวกันทุกสายตาก็จับจ้องไปที่การประชุม Fed เลยว่า จะมีสัญญาณอะไรออกมาบ้างเกี่ยวกับทิศทางดอกเบี้ยนโยบาย
ใช่ครับ แล้วก็ประเด็นน่าติดตามต่อ แล้วก็อาจจะเป็นคำถามสำคัญให้นักลงทุนกลับไปขบคิดกันต่อนะครับ ก็คือนอกจากเรื่องการตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ยแล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน หรืออาจจะสำคัญกว่าด้วยซ้ำก็คือ น้ำเสียงแล้วก็มุมมองของ Fed ต่อแนวโน้มเศรษฐกิจโดยรวมในแถลงการครั้งนี้ มันจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นแล้วก็การวางกลยุทธ์ของนักลงทุนในระยะถัดไปได้อย่างไรบ้าง อันนี้แหละครับอาจจะเป็นตัวแปรที่สำคัญยิ่งกว่าตัวเลขดอกเบี้ยจริง ๆ ก็ได้ครับ
ขอบคุณที่รับชมค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามรู้ไว้ไม่ตกข่าวแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ